เอาละครับกลับมากับผมอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้เอ่อโปรแกรมเด้งนะครับ ไม่หรอกครับผมตอแหลครับเมื่อกี้เมมเต็มครับผมนะ ก็เลยต้องหยุดอัดไปชั่วคราวครับผมตอนนี้แก้ปัญหาได้แล้วครับมาต่อเลยครับ นี่ แล้วเราจะไปทางไหนครับคุณตะ
ตรงไปครับ ตรงไปครับ
โอเคครับไปไปไป
ให้โชคชะตานำพานะ
โอเคครับ อย่าเบียวครับอย่าเบียวครับขอร้อง
เฮ้ย ผม ผมขอโทษ
<laughs> อย่าเบียวครับขอร้อง
พวกผมนี่ พวกกูนี่เด็ก ปวส จริง ๆ นะ
ไอ้เหี้ยพวกกูเด็กปสามไอ้สัส
<chuckles> เฮ้ยแมว
มึง เฮ้ยแมว ฆ่ามันดิ ฆ่ามันดิ
เฮ้ย <chuckles> หยุด ๆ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 
ไหนแมว
คือความคิดมึง
เฮ้ย
ไปแล้วไอ้เหี้ย เห็นยัง
เหี้ย
เฮ้ย ๆ ทารุณกรรม ทารุณกรรม
ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลย
เฮ้ย เสียงอะไร
เพราะผมไม่มีไฟแล้วดิอะไรนะทอชไม่มีทอชไม่มีอุ้ยอะไรอะ อุ้ยอุ้ย
กลัวไหม กลัวไหม
อุ้ย อุ้ย
จัดการดิ
ฆ่าดิฆ่ามันดิเออโดกูโดนี่โดเลย
เฮ้ย ชิบหาย ตาย
ได้สตริงสตริง แล้วกลับบ้านถูกไหมตะไม่
มากลับทางหลังครับ มาข้างหลังครับ
โอเคครับก็เดินไปครับเดินไปเลยเดินนำกูดิเออ
วิ่ง วิ่งมันดู ดู ดู ปลากลัว ปลากลัว
เชี่ย
นี่ ๆ ๆ ช่ำ ๆ
อุ้ยเชี่ย อุ้ย นี่ผมก็ทำได้ครับอะไรอ้าวนี่ขาหักเรียบร้อยครับผมเข่าเคล็ดเข่าเคล็ดทายามองทายามอง
อ้าว ตาย เกือบตายเกือบตาย เฮ้ย ข้างหน้าอะไรวะ อ๋อไม่
อุ้ยเชี่ยเข่าเคล็ดทายามอง
ๆ ๆ
ไหน โอ้ยนี่พวกกูเดินจนเช้าเลยเหรอบ้า
ยืนแก้ฟางยันเช้าอะ
เออเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยตรงนั้นโอ้ยตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
ข้อผิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคไหนอะไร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 อุ้ย
เห็นไหมเห็นไหมข้างบนข้างบนข้างบน นั่น ไอ้เหี้ย โคตรสวย โคตรสวย น่าทำบ้านมากเลย
อุ้ยเออบ้านแบบ modern รู้จักโทนี่สตาร์กป่ะ ไอ้ภาคสองภาคสอง
โอ๊ย บ้านริมผา โอ้ เยส
เออ เฮ้ยมีฐานมีฐานไปกูฐานนี้เนี่ยจะได้ทำอะไรนะ คบเพลิงคบเพลิง
ทำไฟ
นี่
เฮ้ย พี่ข้ามไงเนี่ย ผม ชิบหายแล้วกู
เฮ้ยผมผมเก่งอะดินี่เอา
ข้ามไปเลยครับ
อย่าขุดหน่อยครับช่วยกันขุดช่วยกันขุด ช่วยคุณหนะครับอย่าอย่ายืนเฉยครับขอร้อง
แล้วอีกคนไปไหนอะครับอีกคนไปไหน
หมายถึงบังครับบังตายไปแล้วครับตอนนี้นอนตายครับผมนะ
โอ้ย
ไอ้เรือ
อะไรไม่ก่อนคลิปอยู่ไอ้เหี้ยนี่ว่าแค่เกมนะเนี่ย
โอ้ยเรือ
แม็กเล่นไม้มึงเล่นไม้มึง
บอกมึงกดแล้วเบอ
เออในมึงโรเลย กดปังก็ได้
กูกดแล้วกัน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวกูคราฟอันนี้ก่อนตา
ปัง
เฮ้ยเสียงพวกมึงเข้าในคลิปกู <laughs> เนี่ยรู้ป่ะ
ก็ดีแล้ว
เอ้ยแต่ไม่เบื่อดีแล้วแบบเนี้ยมันดี กูโดมาเลยตะนี่เอามาเลย แล้วที่เล่นเท่าที่เล่นมากูยังไม่เจอหมูเลยนี่ไม่เจอไก่ด้วยซ้ำนะ
ไปไปหาที่มัน
มันมีจริงไหมวะ เนื้อไอ้เหี้ย
เจอแก่ไม่เจอเลย
ไอ้เหี้ยกูกินแต่แตงโมไอ้สัตว์อิ่มไหมอ่ะ
ไปทำตันไหม
เนี่ยมูอยากไอ้นั่นอ่ะไอ้อะไรนะ เรื่องเล่าไอ้นั่นอ่ะโมโมทาโร่ป่ะ
แอมทาโร่
มันผ่าท้อมันผ่าแตงโมไอ้ควาย
อะไรมันชื่อมันชื่ออะไรนะที่แบบไอ้เกิดจากแตงโมอ่ะ
เกิดจากแตงโมไป
ฮะ มีด้วยเหรอวะ
เออมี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 มึงเอ้ามึงไม่เคยมึงไม่เคยนี่เหรอ มึงไม่เคยฟังอ่ะ
ไม่เคยฟังไม่รู้จักเลยมีด้วยเหรอเกิดจากแตงโม
ไอ้บอลรู้จักไหมบอล
บาย
รู้จัก
ไอ้บอลรู้จักไหม
อะไร
ที่ ที่มันเด็กเกิดจากแตงโมอ่ะ
ถึงไง
ถึงกับแบบ ถึงกับตาย
อ้าว
เออที่แบบว่า
อะไรของมึง
เออ มันมีมันมีตาไอ้เหี้ยเด็กเกิดจากแตงโมแล้วมันมันมัน มันเหมือนกับว่าอะไรอ่ะ โดนโดนสาปไหมรู้สึกไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยลืมลืมเหมือนกันแต่มีมี ใครไม่รู้เล่าให้กูฟังอยู่เนี่ย
มึงไปฟังมาจากไหน The Ghost หรือเปล่า
The Ghost เหี้ย The Ghost เหี้ย
The Ghost เรื่องเด็กเกิดจากแตงโม
ไม่ใช่ดิไอ้เหี้ยมัน มันชื่อเรื่องเหี้ยเหรอไม่ใช่โมโมทาโร่เหรอ
ไม่ใช่มันลูกท้อ
เออโมโมทาโร่เหรอ มันมีไอ้แตงโมอ่ะไอ้เหี้ย watermelon อ่ะ
เตะซิดไฟเออร์
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรือจีนวะอ่ะ
กูฟังมาจากไหนบ้าง
ลืมอ่ะกูลืมอ่ะ
เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเจอ
เฮ้ยอะไรอ่ะเขาเคส
ทุ่งโล่ง เว้ย
โอ้ย
เฮ้ยเจอที่ทุ่งโล่งทุ่งโล่ง
ตุงโลงตุงโลง
ออกจากป่าออกจากป่าแล้ว
เออ
เฮ้ยไก่
โอ้ยไก่
เฮ้ย
เฮ้ยมึงเลี้ยงได้ป่ะ
แป๊บนึง เลี้ยงได้ดี แล้วกูต้องเอาไปกี่โลเนี่ย
เลี้ยง
เฮ้ยเอาไก่หนีกูเอาไก่หนีกู
อืมอุ้ยเหี้ยมาแบบไอ้เหี้ยแบบเนื้อแบบ
เอามามึง
ทรี ดี เลยอะของกูอะ
เฮ้ยเค เอฟ ซี เค เอฟ ซี
เหี้ยได้เนื้อแบบ ทรี ดี เลย
เฮ้ยพี่ต้องแบบอย่างนี้ต้องทำชุดเดอะบ็อกไหม
ชุดเดอะบ็อก อืม
โอ้ยหัวหัว
แล้วเขาว่า เค เอฟ ซี เป็นอาหารคนดำนี่จริงไหมวะ เฮ้ยหมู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 ไอ้สัส
เฮ้ยหมูหมู
หมูหมู หมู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 อุ้ยอุ้ยเหี้ยเขาเคล็ด เหี้ยหมูหมูไอ้สัสหมูหมู
โอ้ยลึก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 เฮ้ยน้ำตก
อืม
น้ำตกน้ำตก
โอ้ยเย้สวยจัดสวยจัดธรรมชาติคัดสรรนะผมนะ
สร้างสรรค์ดิคัดสรรอะไรให้
เอออะไรวะเออ
มันมึง
natural ใช่ไหมวะ natural เออนั่นแหละ
เฮ้ยปลาหมึกปลาหมึก กินได้ไหมกินได้ไหม
กินไม่ได้ครับกินไม่ได้ครับผมนี่ผมเรียนมาก่อนนะปลาหมึกกินไม่ได้นะ
เอ้ย
เขาเรียกอะไรมัน
แล้วแล้วคุณกินกุ้งได้หรือเปล่า
อ้าวพี่พูดอย่างนี้ แล้วมันมีกุ้งไหมอะเกมนี้
เฮ้ย
เอ้ยซอมบี้ซอมบี้
ไอ้เบ๊ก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 
เว้ย
กูจะตาย
ไม่เป็นไรตะ
มึงหมด
มึงตายก็
ทำไม
ตายไปเนี่ย ของมึงจะได้เป็นของกูไว้
ของอะไรมึง
อุ้ยถ้ำเยอะจัดเลยอะแถวนี้แม่ง
เออ ตกลงไปทีที่แบบ
เขาเคล็ดเลยอะ
หมอมารับหมอมารับเย็บ
หมอรับเย็บ หมอผีเปล่า
แต่ผมเดินตรงไปแล้วผมยังไม่เจออะไรเลยนอกจากป่า
พี่จะวิ่งทำไมวะไอ้เหี้ยกูไม่ทันเนี่ย
เท่โทษที
พี่ไม่ได้เก่งนะบอกไว้ก่อน
ไอพี่ ในวันแรกนี่เขาต้องหาเพชรไหม
ไม่ต้องเล่นชิวๆเล่นชิวๆพวกกูอะ แล้วมึงอยู่ไหนแล้ววะอ้าวหาย
โอ้ย ตรงมาดิตรงมา
เอาไอ้เหี้ยเอา
คนแล้วไหนแก่นี่แบบ <chuckles>
ตากูหลง
วะต้องไปรับใช่ไหม เจออะไรอะไรไหมนี่นี่นี่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้ยแย่ไป เหี้ยวิ่งทำไมวะไอ้เหี้ยกูหิวจะตายแล้ว มีแตงโมอยู่สองอัน
แล้วไม่ขุดแตงโมกินกินแตงโมดี
มีอยู่สองอันนี่โอ้ยโอ้ยเหี้ยในกระเป๋ามีหกสิบสี่เลยโอเค อุ้ย
เฮ้ยเอา อ้าวอ้าวเอางี้เลยเหรอเอางี้เลยเหรอ
อ้าวผม มือลั่นนะดีเมื่อกี้อะ
โอ้ย
กรรมการบอกว่าไม่นับ
ดูไว้ครับดูไว้ครับ
กรรมการ <laughs> ไม่นับ
เอาไม่วิ่งไม่วิ่งแล้วมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน อุ้ยเขาเก็ตเขาเก็ต
โอ้ยเอาเพชร
เฮ้ยทุ่งโล่งกว้างมีลาวา
แต่ไหนหมู่บ้าน
ไม่มีจริง อุ้ยดับไฟดับไฟเดี๋ยวไฟเผาป่านะ
เฮ้ยเอาหมู โอ้ยไหน
เฮ้ย
ไหนแกะเอ้ยแกะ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 
อุ้ยแกะแกะเอ้ยเหี้ย
เต็มเลยเต็มเลยแต่เราได้แล้วค่ำไหนนอนนั่น
อืม
เฮ้ยพอไหม ไม่พอ
ข้าวหมูครับข้าวหมูเก็บเนื้อก่อนนะผม แล้วจะทำฟาร์มเมื่อไหร่ตะไอ้เนี่ยอยากทำฟาร์มหมู